เรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านครับ ศึกษา ฌานปัจจัย โดยความเป็นวิปากติกะ ตามตัวอย่างเบื้องต้นว่า ในคราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆต่อแต่นั้น ในคราวที่ ทรงตัดสินพระทัยว่าจะแสดงพระธรรม โปรดแก่บุคคลทั่วไป ทรงนึกถึง อาลารดาบสก่อน ที่ได้อากินจัญญาจนะกุศล รู้ว่า เสียชีวิตไปแล้ว7 วัน ทรงนึกถึงอุทกดาบสลำดับสืบต่อไป ที่ได้เนวสัญญานาสัญญาจตนะกุศล ก็ทรงรู้ว่า เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้เอง นี้เป็นสภาวะของอรูปฌานกุศล ทรงรำพึงว่า ทั้งสองนั้น เสื่อมอย่างใหญ่หลวงแล้ว คำว่าเสื่อมไม่ได้หมายความว่าภพชาติต่อไปจะลงอบายภูมิเสื่อมหมายความว่าจะไปเกิด บน พรหมโลก บนพรหมโลกที่เป็นอรูปภูมิ โดยความเป็นปุถุชน สามารถเจริญฌานซ้ำและสูงขึ้นแต่ถึงวันหนึ่ง ถึงภพชาติหนึ่ง กิเลสก็ครอบงำจิต ไม่เจริญฌานต่อแล้วจะต้องลงมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีกนี่คือคำว่าเสื่อม เสื่อมจึงหมายถึงว่าพูดถึง อัปปนาสมาธิที่เป็นรูปฌานบ้างอรูปฌานบ้าง ถ้าฟังพระธรรม ไม่มากรวมถึงระยะเวลาครู่เดียว มีโอกาสจะถึงญาณ คือปัญญาซึ่งหมายถึงญาณทัศนะบ้างวิปัสสนาญาณบ้าง และโลกุตระ นั่นคือเจริญนั่นคือประเสริฐ เพราะฉะนั้นถ้าถึงสมาธิแล้วสุดที่สมาธิ แล้วเสื่อมถอยมาเป็นกามาวจระ บุญบาปสุคติ ทุคติปะปนกันไป นั้นจึงเรียกว่าเสื่อมเพราะตกลง สภาวะของอัปปนาสมาธิที่ปรูปฌานอรูปฌานนี้ทรงแสดงโดยอภิธรรมนัย ว่าฌาน ที่เป็นฌานโดยแท้คืออย่างนี้ ส่วนการปฏิบัติของพุทธบริษัท ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึง จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเรียกว่าถึงฌานสมาบัติ ทรงระบุขั้นตอน ตามลำดับว่าให้ผู้ปฏิบัติฝึกในศีลก่อน แล้วจึงถึงสมาธิ พอถึงสมาธิแล้วองค์ของศีลที่ฝึกมานี่แหละประกอบกับสมาธิดีพอแล้วจะเป็นปัญญาไปเอง เรียกว่าตอนนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ตามที่ทรงแสดงตามขั้นตอนตามลำดับว่าถ้าตถาคตได้ผู้ที่แนะนำได้ หมายถึงผู้ถามการปฏิบัติธรรมตามธรรมวินัยนี้ที่พาไปนิพพาน ตถาคต จะสั่งสอนศีลสังวรก่อน ถ้าทำได้ตถาคตสอนอินทรีย์สังวร ถ้าทำได้ตถาคตสอน โภชเนมัตตัญญุตาและชาคริยานุโยค เรียกว่า ทรงให้สำรวมทางกายทางวาจาก่อนแล้วสำรวมใจ รู้จักประมาณในโภชนะแล้วทำความเพียร เมื่อทำความเพียรดีพอแล้วจะตั้งสติได้ต่อแต่นั้นเรียกว่าพึงเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานบ้าง เวทนานุปัสสนาบ้างจิตตานุปัสสนาบ้างธรรมานุปัสสนาบ้าง ให้เป็นผู้สันโดษอยู่ในเสนาสนะสงัดมันเจริญสติอยู่เสมอ ถึงเวลาหนึ่ง จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธินั่นคือฌาน ตามสุตตันตภาชนีหมายความว่าลำดับการปฏิบัติตั้งแต่ต้น จนถึงสมาธิให้ทำอย่างนี้ พอถึงสมาธิจึงเรียกว่า ศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิสมาธิจะเป็นเหตุแห่งปัญญา ก็คืออาศัยองค์ของศีลนี่แหละ ประกอบ กับสมาธิ หรือจะกล่าวตามองค์ธรรมคือให้วิริยะกับสมาธิเสมอกันก็จะเป็นปัญญา แม้ตอนเป็นปัญญาแล้ว ก็ให้ อยู่กับอินทรีย์สังวร เรียกว่าอยู่กับเฉพาะที่ใจหนักแน่น คู่กับปัญญาที่เห็นอริยสัจสี่แล้วจะเป็นวิปัสสนา ยินนี้จึงกล่าวว่าเบื้องต้น ศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิ ต่อมาพอถึงสมาธิแล้วองค์ของศีลกับองค์ของสมาธิสมดุลกันจึงเป็นปัญญา แม้เป็นปัญญาแล้วก็ตรัสว่าผู้มีปัญญาก็ต้องมีศีล ศีลก็ค้ำจุนปัญญาเพราะฉะนั้นจากปัญญาเรียกว่าญาณทัศนะจะไปสู่วิปัสสนาโลกุตระ ก็ทำให้ทรงแสดงเฉพาะ ศีลกับสมาธิแม้ไม่ต้องกล่าวปัญญา ก็ถึงปัญญาถึงโลกุตระ ถ้าชำนาญต่อทั้งศีลและสมาธิ รวมถึงไม่ทิ้งศีลเมื่อได้สมาธิแล้วนั้น จะพาไปปัญญา นี้เป็นฌานโดยสุตตันตภาชนี แต่แม้สุดที่สมาธิก็ไม่ใช่ว่าผู้ปฏิบัติจะได้จะติดอยู่กับขั้นสมาธิ ตามที่กล่าวว่าองค์ของศีลจะปรับสมาธิให้เป็นปัญญา องค์ของปัญญาด้วยศีลด้วย เสมอกันจะเป็นวิปัสสนา โลกุตระ ส่วนฌานที่เป็นฌานปัจจัยนี้หมายถึงฌานมิสกะ ตามตัวอย่างว่า ในสมัยที่พระเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรู เสด็จไปตามวิหารต่างๆในกรุงราชคฤห์18 แห่ง ไปแล้วเห็นภิกษุนั่ง เพ่งนิ่งอยู่ พระองค์ท่านก็เกิดความเลื่อมใส และมาตรัสกับพระอานนท์ว่าแม้พระเจ้าปรินิพพานแล้วแต่ภิกษุยังคงใส่ใจการเพ่งฌาน พระอานนท์ ตอบณขณะนั้นว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงสรรเสริญการเพ่ง ทั้งปวงคือทุกอย่าง แต่ทรงสรรเสริญการเพ่งที่เป็นกุศล เท่านั้น ดังนั้นจึงหมายความว่า ขณะ ที่ผู้ปฏิบัตินั่งเพ่งอยู่ ใจ เพ่งอยู่ตึกอยู่ ตรองอยู่ เกิดปีติความอิ่มใจ เป็นโสมนัส สุขใจบ้าง เป็นโทมนัส ทุกข์ใจบ้าง เป็นอุเบกขารู้สึกเฉยๆบ้าง และเป็นเอกคตาคือนิ่งอยู่ ถ้าณขณะนั้น ที่เพ่งไปเป็นโลภะมูลจิต ใจก็ประกอบด้วยกามฉันทะ แต่ไม่ใช่กามฉันทะภายนอก เป็นฉันทราคะต่ออารมณ์กรรมฐานเพ่งด้วยความติด นั้นกลายเป็นนิวรณ์ซะเอง นั่นคืออกุศลฌาน พอได้ก็ดีใจ พอไม่ได้หมายถึงไม่ได้ความสงบความนิ่งก็ขุ่นเคืองใจนั่นเป็นโทมนัสเป็นพยาบาทซะเอง เมื่อเพ่งไปกำลังของการเพ่งมากเกินไปก็เหนื่อยล้าเป็นถีนมิทะซบเซาเป็นนิวรณ์ซะเอง ใจฟุ้งไปคืออุทธัจจะ ฟุ้งไปก็เดือดร้อนใจที่ไม่สงบไม่นิ่งเป็นกุกุจจะ แม้ได้สภาวะ ก็สงสัยลังเลคือวิจิกิจฉา ถูกอวิชชาครอบงำนั่นคือ ฌานที่เป็นอกุศล แต่ส่วนผู้ใดวิตกะวิจาระปีติเวทนาเอกคตาเป็นกุศล เป็นกุศลเป็นอย่างไรก็คือ เป็นกุศลมาแต่ขั้นตอนการฝึกการปฏิบัติแล้ว ดังนั้นแม้กำหนดอารมณ์ใจก็ศรัทธาต่ออารมณ์กรรมฐานใจก็มีความเพียรมั่นอยู่ภายใน เป็นกุศล มีความสุขมีความผ่องใสสงบก็สงบแบบมีความสุขนิ่งก็นิ่งแบบมีความสุข พอนิ่งแล้วใจก็ไม่เพ่งออกไปสู่สมาธิโดยส่วนเดียว ยังคง สำรวมหนักแน่นอยู่ ยังคงประคองรักษามั่นอยู่ ถ้าถึงสมาธิก็เป็นสมาธิอันผ่องใส หรือเรียกตามคำศัพท์ว่าเป็นสัมมาสมาธิเพราะใจไม่เพ่งติดเกินไป นั้นจะเป็นเหตุแห่งสัมมาญาณะ ดังนั้นนักปฏิบัติต้องเข้าใจฌานมิสกะก่อน พอเข้าใจแล้วก็ต้องเลื่อนมา กระทำ ศีล ฝึกต่อศีลให้ชำนาญแล้วจะเป็น สติสมาธิ แบบสัมมาสติสัมมาสมาธิ แล้วจึงเป็นฌานชนิดที่เป็นอัปปนา โดยที่ผู้ปฏิบัติจะถึงอัปปนาหรือไม่ก็ตามเรียกว่าเป็นสมาธิอันผ่องใส สมาธิอันบริสุทธิ์ ประกอบด้วยความสุข มั่นและคลาย จะเป็นปัญญาณที่นี้ฌานปัจจัยแสดงฌานเบื้องต้นให้พุทธบริษัทรู้ว่าฌาน เป็นวิสกะคือเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้ เป็นอปจกตะ วิบากก็ได้ ฌานปัจจัย สามบท คือเป็นปฐมบท วิปากธรรมก็ได้ เป็นทุติยบทวิปากธรรมธรรม ก็ได้ เป็นตติยบท เนววิปากะณวิปากธรรมธรรมก็ได้ ฌานเป็นวิบากก็ได้ ถ้ากล่าวโดยเฉพาะของอปนาฌานคือผู้ไปเกิดบนพรหมโลกนั่นเป็นวิบาก เป็นวิปากธรรมธรรมก็ได้ เฉพาะแท้คือกุศลแต่อกุศลก็มี นั่นเป็นแบบมิสกะ เป็นเนวะก็ได้คือพระอรหันต์ อยู่เป็นสุขด้วยฌานสมาบัติ ถ้าเป็นฌานที่เป็นวิบากคือมหกตวิบาก มีองค์ฌานคือวิตกะวิจาระปีติ สุขเอกคตา เป็นปัจจัยแก่วิบากจิตตบาท ปัจจัยก็เป็นวิบากปัจจุบันก็เป็นวิบากณขณะนั้นมีจิตตชรูปแม้กริยาการของ ผู้ที่อยู่ใน ฌานวิบาก เป็นจิตตชรูปสามัญ คือแม้ กายนิ่งอยู่ หรือ แม้กายนิ่งอยู่ก็ยังมีการหายใจเข้าการหายใจออก นั่นคือจิตตชรูป องค์ฌานเป็นวิบากรูปเป็นเนวะ ส่วนแม้คนที่ไม่ถึงฌานสมาบัติ วิบากจิต นำไปสู่ปฏิสนธิบ้างเป็นภวังค์บ้าง ก็เทียบว่า ก็มีเอกคตาณขณะนั้นทุกขณะทุกขณะไปดังนั้นวิตกะวิจาระปีติ สุขเอกคตาบ้าง หรือไม่มีปีติก็เป็น อุเบกขาเอกคตาบ้าง นั้นก็จัดว่าเป็นฌานปัจจัย ถ้านามเป็นปัจจัยแก่นามวิบากก็เป็นปัจจัยแก่วิบาก นามเป็นปัจจัยแก่รูปแม้ปฏิสนธิกรรมชรูป รูปเป็นเนวะ หลังจากปฏิสนธิแล้วมีจิตตชรูปแม้ไม่เคลื่อนไหว รูปเหล่านั้นก็เป็นผลจากองค์ฌาน ที่เกิดจากวิบากจิตเหล่านี้ ดังนั้นปฐมบทมีสามวาระคือวิบากเป็นปัจจัยแก่วิบาก วิบากเป็นปัจจัยแก่เนวะ วิบากเป็นปัจจัยแก่วิบากด้วยเนวะด้วย พร้อมกันไป หรือกล่าวว่านามที่เป็นวิบากเป็นปัจจัยแก่นามด้วยกัน นามที่เป็นวิบากเป็นปัจจัยแก่รูป นามที่เป็นวิบากเป็นปัจจัยแก่นามรูป เป็นปัจจัยแก่นามด้วยรูปด้วยพร้อมกัน ต่อไป ฌานที่เป็นกุศลอกุศล ถ้าเป็นมากตะ ในระดับ แท้ของฌาน นั้นเป็นกุศล คือรูปาวจรกุศลอารูปาวจรกุศล ถ้านามเป็นปัจจัยแก่นาม ก็เป็น วิปากธรรมธรรมเป็นปัจจัยแก่วิปากธรรมธรรมณขณะนั้น จะเป็นจิตตชรูปสามัญก็ตามแม้อยู่ในอิริยาบถก็ตาม จิตตชรูปเป็นเนวะ เป็นนามเป็นปัจจัยแก่รูป และนามเป็นปัจจัยแก่นามด้วยรูปด้วยพร้อมกันณขณะนั้น แต่ส่วนมิสกะฌานคือแม้ผู้ เพ่งนิ่งอยู่จิตเป็นอกุศลก็ได้ คือเป็นเอกคตา ที่ประกอบกับโลภะมุลจิตบ้างโทสะมุลจิตบ้างโมหะมุลจิตบ้าง ถ้าตามบัญญัติอาการคือมีบัญญัติภายนอกว่านิ่ง แต่ข้างในเป็นอกุศล คนทั่วไปก็มองว่าคนนั้นเพ่งนิ่ง หรือใช้คำศัพท์ว่าใช้สำนวนว่าเข้าฌานอยู่เพ่งฌานอยู่ หรือแม้แปลเบื้องต้นว่าเพ่งนิ่งอยู่ นั้นก็ได้ แม้อกุศลก็เรียกว่าเป็นวิปากธรรมธรรม องค์ของวิตกะวิจาระ ปีติบ้างไม่มีปีติบ้าง โสมนัสบ้างโทมนัสบ้างอุเบกขาบ้างและเอกคตาเป็นปัจจัยแก่นาม นี้ก็เป็นวิปากธรรมธรรมเป็นปัจจัยแก่วิปากธรรมธรรม รูปเป็นเนวะ นามเป็นปัจจัยแก่นามด้วยรูปด้วยพร้อมกันไป นี้ก็ได้ ดังนั้นทุติยบทก็มี3วาระ ที่ตามลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ ถ้ากล่าวโดยเหตุการณ์เหมือนกับบุคคลภายนอก ถ้าคนเห็นว่าผู้นั้นละกิจการงานอื่นแล้วมาเพ่งอยู่เสมอ ถ้าเป็นกุศล เหมือนกับก็ดีไป กรรมฐานนี้จะพาไปสวรรค์ พาไปพรหม ถ้าเข้าใจก็พาไปนิพพาน แต่ถ้าไม่เข้าใจยิ่งเพ่งก็ยิ่งเป็นอกุศล นั้นกลับ เป็นอกุศลเป็นความเสื่อมไป แม้อย่างนี้กรรมฐานนั้นก็พาลงอบายได้เพราะคนนั้นไม่รู้ แต่ส่วนฌานโดยสุนตตะ ส่วนฌานโดยสุตตันตภาจนีทรงแสดง ความต่อเนื่องของการปฏิบัติตั้งแต่ศีลระดับเบื้องต้น และยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป จนถึงสติถึงสมาธิ เหล่านี้เป็นศีลอันเป็นกุศล เป็นสมาธิอันเป็นกุศล เรียกว่าเป็นทางของกุศลเท่านั้น เป็นทางของความสุข ที่ประกอบกับกุศล หรือกล่าวว่าเป็นบุญด้วยเป็นความสุขด้วยประกอบกันไปและเจริญยิ่งขึ้นไป นี้เป็นทางไปสวรรค์เป็นทางไปนิพพาน ทรงให้พุทธบริษัทศึกษาฌานโดยสุตตันตภาจนีหมายถึงคนเริ่มปฏิบัติให้ศึกษาอย่างนี้ตามลำดับไป แต่ส่วนบางคนเจริญฌานอยู่แล้วแม้ก่อนที่ พระองค์จะตรัสรู้ ก็ทรงอาศัยฌานของคนนั้นนั่นแหละแล้วปรับด้วยองค์ของศีล ถ้าปรับสำเร็จคนนั้นก็ถึง ปัญญาวิปัสสนาโลกุตระได้ ส่วนพระอรหันต์อยู่เป็นสุขด้วยฌานกิริยา รวมถึงออกจากฌานมาแล้วก็อยู่เป็นสุขด้วยวิปัสสนาที่กำหนดองค์ฌาน แล้วก็รวมถึงพอกำหนดองค์ฌานแล้วเข้าผลสมาบัติก็มี เข้านิโรธสมาบัติก็มี นี้ เป็นความผาสุกในปัจจุบันเรียกว่าวิหารธรรมของพระอรหันต์ เป็นเนว วิปากะ นะวิปากะธรรมธรรม เป็นปัจจัยแก่นามก็เนวะด้วยกันเป็นปัจจัยแก่รูปก็เนวะด้วยกัน เป็นปัจจัยแก่นามด้วยรูปด้วยก็เนวะ ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นตติยบทจึงมี หนึ่งวาระ ก็ทำให้นักปฏิบัติที่จะกล่าวว่า เหมือนกับว่า ปลีกตนบ้างแยกเวลาไปบ้าง สิ่งที่เป็นเครื่องบอกว่าปฏิบัติถูกวิธีคือ เป็นกุศลคือผ่องใสอยู่เสมอ มีความสุขอยู่เสมอ ถ้าถึงเวลาหนึ่งข้างในนิ่ง พอรับอารมณ์ภายนอกที่เป็นสัตว์บุคคลก็จะมีเมตตามีกรุณา ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเพ่งไม่ถูกวิธีนิ่งแบบ คล้ายๆกับแข็งๆพอลมภายนอกมากระทบก็หงุดหงิดขุ่นเคืองอันนี้คือไม่ถูก หรือคล้ายๆกับว่านิ่งแบบเพ่งแล้วติดแล้วอยากได้อยู่ พอเรามารบกวนก็หงุดหงิดขุ่นเคือง นั่นไม่ถูก ดังนั้นพูดถึงสมาธิแท้จริงคือมีความสุขเรียกว่าไม่เบียดเบียนตน แผ่เมตตามีเมตตาจิตเรียกว่าไม่เบียดเบียนผู้อื่น จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นฌานอันเป็นกุศล อย่างนี้จึงมี สุคติเป็นที่ไป มีพระนิพพานเป็นที่ไป ให้สังเกตสภาวะอย่างนี้ ที่จะเป็นเครื่องบอกว่า นิ่งแบบถูกสภาวะหรือไม่ แล้วค่อยไปตอบปัญญาอีกทีหนึ่ง สรุปฌานปัจจัย7วาระ 1. วิปาโกธัมโม วิปากัสสะธัมมัสสะ ฌานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย 2. วิปาโกธัมโม เนววิปากะ นะวิปากะ ธัมมะธัมมัสสะ ชานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย 3. วิปาโกธัมโม วิปากัสสะจะ เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมมัสสะจะ ธัมมัสสะ ชานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก และแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย 4. วิปากะธัมมะธัมโม วิปากะธัมมะธัมมัสสะ ชานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย 5. วิปากะธัมมะธัมโม เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมมัสสะ ชานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย 6. วิปากะธัมมะธัมโม วิปากะธัมมะธัมมัสสะจะ เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมมัสสะจะธัมมัสสะ ชานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก และแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย 7. เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมโม เนววิปากะ นะวิปากะ ธัมมะธัมมัสสะ ชานะปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของฌานปัจจัย นี่ใช่ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ก็มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ